ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ประเด็นข่าวสารเลขข้อนี้ครับกับประจำวันที่ 7 เดือนมกราคมครับเรามาอัปเดตในช่วงของตลาดซื้อขายฟุตบอลในเลกที่ 2 ของไทยลีกกันอีกครั้งครับเมื่อล่าสุดมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่า บีจี ปทุมได้เปิดตัวอย่างต่อเนื่องครับได้ปิดดีลคว้ากองหลังจากฟินแลนด์เข้ามาเสริมทัพในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับอย่างไรก็ตามครับก็มีรายงานเปิดเผยออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้าน บีจี ปทุมนั้นครับอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยก็ยังคงเดินหน้าเสริมทัพนักเตะใหม่อย่างต่อเนื่องในช่วงเลกที่ 2 นี้ครับในฤดูกาล 2023 โดยก็ได้บรรลุข้อตกลงครับในการคว้าตัวทางด้านเซย์ดีน เอ็นดิเยครับประกันหลังแอฟริกันฝรั่งเศสเข้ามาแทนที่โควต้าของทางด้านเรนาโตเคริตไปเลยครับและซึ่งทั้งนี้ครับเซนเตอร์แบ็กวัย 25 ปีนั้นครับมีส่วนสูงถึง 205 เซนติเมตรกันเลยทีเดียวครับย้ายมาจากสโมสรอย่างทางด้านทัมเปรินอิสเวครับทีมในลีกของทางด้านฟินแลนด์ก็ทำผลงานในซีซั่น 2023 นั้นครับรวมทุกรายการครับไปทั้งหมด 27 นัดยิงไป 1 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ก่อนจะมีข่าวเลยครับว่าได้ตกลงครับย้ายเข้าร่วมทัพเดอะแรบบิทในช่วงเลกที่ 2 ได้สำเร็จเลยครับและสำหรับเจ้าตัวนั้นครับอย่างทางด้านเซย์ดีน เอ็นดิเยครับผ่านการค้าแข่งในลีกยุโรปมาแล้วหลายทีมครับตั้งแต่ลีกของทางด้านฝรั่งเศสลีกของทางด้านสวิตเซอร์แลนด์ลีกของทางด้านตุรกีลีกของทางด้านเนเธอร์แลนด์ลีกของทางด้านโปรตุเกสและลีกสุดท้ายที่เจ้าตัวค้าแข่งก่อนจะย้ายมา BG ก็คือลีกของทางด้านฟินแลนด์เลยครับประเด็นที่ 2 ครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นครับล่าสุดทัพจงอางพยองครับได้คว้าตัวดีกรีอดีตทีมชาติไทยครับเข้าร่วมทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลุยลีกในช่วงเลกที่ 2 นี้เลยครับและซึ่งโดยทางฝั่งของทางด้านขอนแก่นนั้นครับก็ได้ประกาศคว้าตัวทางด้านเออร์เนสโตภูมิภาครับเบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสเปนจากโปลิศเทโร FC ครับเข้าร่วมทีมเพื่อเตรียมความพร้อมกับลุยศึกไทยลีกในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023 เนี่ยครับ และโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเออร์เนสโตนั้นครับริมเส้นหมายเลข 13 ครับเคยเล่นในกับสโมสรอย่างทางด้านเรอันโอบิโดครับในลีกของทางด้านดิวิชั่น 4 ของสเปนในฤดูกาล 2009 จนถึงฤดูกาล 2011 หลังจากนั้นครับในฤดูกาล 2011 จนถึงฤดูกาล 2012 ครับย้ายเข้ามาร่วมทีมในลีกของทางด้านดิวิชั่น 3 ของสเปนและต่อด้วยในปี 2012 นั้นครับก็ได้ย้ายเข้ามาร่วมทีมสปอร์ติ้งกิคอนเบครับในลีกของทางด้านเซกุนดาดิวิชั่นก่อนจะย้ายเข้ามาเล่นฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยครั้งแรกในฤดูกาล 2013 กับทางด้านบุรีรัมย์อาร์มี่ยูไนเต็ดแบงค็อกยูไนเต็ดแอร์ฟอร์ซเซ็นทรัล FC เมืองทองยูไนเต็ดสมุทรปราการซิตี้ บีจี ปทุมและในลีกที่ผ่านมานั้นครับก็เล่นในกับสโมสรโปลิศเทโร FC เป็นสโมสรล่าสุดเลยครับ และสำหรับทางด้านเออร์เนสโตภูมิภานั้นครับก็ได้เข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการไปเป็นเชียบเลยครับและก็นับเป็นนักเตะใหม่ครับที่จะเข้ามาเสริมทัพคนที่ 3 ต่อจากทางด้านชิสนุพงษ์โชติและทางด้านวสันต์โฮมแสนเลยครับและส่วนสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านขอนแก่นนั้นครับก็จะเปิดบ้านพบกับชลบุรีในวันที่ 10 มกราคม 2024 ในเวลา 18:30 น.ที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเลยครับ ประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่บทสัมภาษณ์หลังเกมของทางด้านบุรีรัมย์กับแบงคอกกันหน่อยครับอย่างทางด้านปาปาสครับออกมาเปิดใจหลังภาพบุรีรัมย์นั้นครับเฉือนชนะจ่าฝูงอย่างทางด้านแบงคอกถึงถิ่นของทางด้านแบงคอกไป1-0ด้วยกันเลยครับและโดยเกมนี้ครับทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับได้ประตูชัยจากทางด้านโกรันคอสิทธิ์ในช่วงทดบาดเจ็บครับนาทีที่ 90+1 จบเกมครับได้เฉือนชนะแบงคอกไปด้วยสกอร์1-0ทำให้เก็บเพิ่มเป็น3คะแนนครับเป็น30คะแนนจาก15นัดขึ้นบารังอันดับที่2ของตารางครับและตามหลังแบงคอกจ่าฝูงอยู่เพียงแค่4แต้มเท่านั้นเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางด้านอาเธอร์ ปาปาสนั้นครับกุนซือใหญ่ของทีมได้ออกมาเปิดเผยครับว่าเกมนี้ครับเป็นเกมที่สำคัญกับเรามากโดยเฉพาะการทำคะแนนไรกับเจ้าถิ่นบนตารางคะแนนหากเราแพ้วันนี้ครับเราก็จะตามห่างถึง10คะแนนและที่ผ่านมานั้นครับเราต้องผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่ตอนนี้ครับเราผ่านมันมาได้และก็ทำคะแนนครับตามหลังเหลือเพียงแค่4คะแนนเท่านั้นก็ต้องขอชื่นชมครับและยินดีกับนักเตะทุกคนก่อนเกมนี้ครับก็จะเริ่มขึ้นครับเรามีปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นนิดหน่อยครับจากนี้ครับเราก็ต้องกลับไปซ้อมกันอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะไล่ล่าตำแหน่งจ่าฝูงต่อไปเลยครับซึ่งโดยทางนี้ครับเมื่อวานครับนักเตะในแคมป์ของเราครับมีอาการอาหารเป็นพิษครับมีหลายคนที่มีอาการป่วยไม่ได้นอนครับน้ำหนักของบางคนครับลดไปถึง 2-3 กิโลกรัมแถมยังมีคนอาเจียนครับแต่วันนี้ครับทุกคนกลับทำผลงานได้ดีในสนามแน่นอนครับรวมถึงทางด้านธีราทรบุญมาทันและทางด้านโกรันกอสิทธิ์อีกด้วยครับแต่เมื่อสโมสรต้องการเขาครับเขาก็พร้อมที่จะสู้เพื่อสโมสรเลยครับอย่างไรก็ตามครับในเลกแรกที่ผ่านมานั้นครับเราก็ได้ผ่านมาแล้วครับและที่ผ่านมาตลอดทางครับเรามีสถานการณ์ที่ยากลำบากพอสมควรแต่สปิริตของทีมเราดีมากผมรู้สึกยินดีมากครับที่ได้เข้าร่วมงานกับทีมนี้ครับหลังผ่านมา15ในเกมในลีกครับเราแพ้เพียงแค่เกมเดียวเก็บคลีนชีทได้ถึง10เกมส่วนในเลกที่2นั้นครับต้องกลับไปทำงานกันใหม่ครับกลับไปซ้อมกันได้หนักเพื่อนักเตะเข้าใจกับเกมมากขึ้นทีมของเราครับได้มีการเปลี่ยนแปลงตลอดอยู่แล้วครับต้องยกเครดิตให้กับท่านประธานสโมสรซึ่งตอนนี้ครับเรามีแผนกันอยู่แล้วครับซึ่งในเลกที่2นั้นครับทีมของเราที่จะต้องการแข็งแกร่งขึ้นเราก็ได้มีโอกาสให้เด็กดาวรุ่ง2คนครับที่มีโอกาสจะเป็นอนาคตของทางด้านทีมชาติไทยต่อไปเลยครับโดยซึ่งสุดท้ายนี้ครับเกมวันนี้ครับทั้ง2ทีมครับใช้ร่างกายปะทะกันเยอะครับเกมมันจะไปทางไหนก็ได้เพราะมันสูสีกันมากครับผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องอื่นนอกจากสปิริตของลูกทีมที่ลงไปทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีในวันนี้จนเกมนี้ครับนักเตะทุกคนครับก็พร้อมที่จะโฟกัสกับทีมชาติไทยขอนักเตะทีมชาติไทยทุกคนครับโชคดีเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับก็จะออกไปเยือนทางด้านลำพูนวอริเออร์ครับในศึกไทยลีก 2023 ในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับคิกออฟเวลา 18 นาฬิกาตรงเป็นต้นไปเลยครับ ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านเชียงใหม่ยูกันหน่อยครับเมื่อได้ประกาศปิดดีลคว้าตัวทางด้านอัครินทร์ ปิตตาโสครับและทางด้านกิตติพงศ์ บัวทองในรับจากลำพูนครับเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสำหรับทางด้านสโมสรเชียงใหม่ยูนั้นครับก็ได้ประกาศเปิดตัวทางด้านอัครินทร์และทางด้านกิตติพงศ์ครับสองแข้งจากทางด้านลำพูนเข้าร่วมทีมอย่างเป็นทางการครับก็โดยถือเป็นการเสริมทัพรายแรกครับระดับที่2ของทัพช้างเผือกในช่วงลีกที่2ของศึกไทยลีก2ในฤดูกาลนี้เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอัครินทร์ ปิตตาโสนั้นครับอย่างที่บอกไปครับผ่านประสบการณ์ค้าแข่งกับชลบุรีแกรนด์อันดามันระนองก่อนจะย้ายมาค้าแข่งกับลำพูนพร้อมกับคว้าแชมป์ไทยลีก2ลุยศึกไทยลีกได้เลยครับและส่วนทางฝั่งของทางด้านกิตติพงศ์ บัวทองนั้นครับก็ได้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอาชีพกับสโมสรเชียงรายซิตี้พะเยา FC น่าน FC แกรนด์อันดามันระนองก่อนที่จะย้ายเข้ามาเล่นในกับลำพูนครับพร้อมกับคว้าแชมป์ไทยลีก2เช่นกันขึ้นสู่ลีกสูงสุดโดยผลงานลงเล่น32 แมตช์ทำไป3แอสซิสต์ก่อนที่จะลุยศึกไทยลีกในช่วงลีกแรกกับลำพูนเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ